ป้าออจะบอกวิธีปลูกหนุมานนั่งแท่นตามความเชื่อจ้า คืออีกต้นหนึ่งนะคะ ที่จะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักวันนี้นะคะ ค่ะ เรียกว่าหนุมานนั่งแท่นนะคะ หนุมานนั่งแท่นค่ะ นี่เม็ดของเขาเมื่อดอกร่วงแล้วก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ จะเป็นเม็ดอย่างนี้ค่ะ นี่คือดอกเขาค่ะ สวยงามเลยนะคะ นี่คือดอกเขาค่ะ สวยงาม เดี๋ยวป้าออจะให้ดูลักษณะต้นเต็มๆนะคะ แต่ตอนนี้ป้าออขอเช็ดรูปกับต้นหนุมานนั่งแท่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นเต็มๆกันค่ะ ค่ะ นี่คือต้นหนุมานนั่งแท่นนะคะ ต้นหนุมานนั่งแท่นค่ะ ใบจะโตมากเลยนะคะ ใบจะสวยงาม ใบจะโตมากเลย เดี๋ยวป้าออก็จะบอกถึงประโยชน์และสรรพคุณของหนุมานนั่งแท่นนะคะ ค่ะ ตอนนี้ป้าออให้ยนโฉมเขาก่อน ใบงาม ใบใหญ่ ใบสวยนะคะ อยู่ที่ดินนะคะ ถ้าดินน้อยๆ ในกระถางเล็กๆ ใบเขาก็จะเล็กนะคะ แต่ถ้าหากว่าอยู่ในดินที่ไม่ลงกระถาง เขาก็จะหากินได้เยอะ แล้วก็ใบก็จะใหญ่ ต้นก็จะใหญ่นะคะ เปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างต้นนั้นนะคะ ลงอยู่กระถางนะคะ ใบลักษณะจะเป็นสีแบบนี้นะคะ แต่อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่อยู่ใกล้กันเลยค่ะ อันนี้ลงดินนะคะ ลงดินค่ะ ไม่ได้อยู่ในกระถาง เห็นไหมคะ เห็นโคนไหมคะ ลงดินค่ะ แล้วใบก็จะเขียวกว่า เข้มกว่านะคะ อ่า จะแข็งแรงกว่า เพราะรากเขาสามารถหากินเองได้นะคะ ในพื้นที่ไม่จำกัด แต่ถ้าอยู่ในกระถางนะคะ ยิ่งต้นนี้นะคะ อยู่ในกระถางพื้นที่จำกัด แล้วก็มีต้น อ่า จักรพรรดิมาแย่งอาหารด้วยนะคะ โคนเขาจะอวบๆนะคะ ก็จะทำให้ใบเขาไม่เขียวจัดเหมือนกับอีกต้นเมื่อกี้นะคะ ค่ะ นี่คือหนุมานนั่งแท่นนะคะ ค่ะ หนุมานนั่งแท่นค่ะ โคนดูโคนของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ โคนเขาจะอวบนะคะ ที่ติดกับดินอะค่ะ ติดกับดินนะคะ อวบแล้วก็อ้วน เขียวปึ๊ดเลยนะคะ ใบเขาก็จะเป็นแฉกๆนะคะ ผลของเขาก็จะเป็นลูกกลมๆนี่นี่นะคะ สวยงามเลยนะคะ ในด้านความเชื่อในการปลูกหนุมานนั่งแท่น และก็ตอนขุดมาใช้เขาว่ากันอย่างนี้นะคะ ควรปลูกในวันพฤหัสบดีข้างขึ้นค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยการใช้หัวหรือง่าว การเตรียมดินนะคะ ให้เอาดินร่วนปนทรายปนกับผงอิฐ แล้วก็มาเผาทุบให้แหลกละเอียด แล้วก็ตากน้ำค้างทิ้งไว้หนึ่งคืน ผสมใบพืชตระกูลถั่วพวกหญ้าสับหรือ ปุ๋ยนะคะ วางหัวว่านไม่ต้องกลบจนดินนะคะคือพูดได้ง่ายว่าวางหัวว่านไม่ต้องกลบให้ดินมิดน่ะนะคะ ให้มันโผล่นะคะ ให้หัวโผล่เพื่อที่จะให้ได้แสงรับได้นะคะ ตอนปลูกเราก็ อาจจะรดน้ำใช่ไหมคะ เราก็ว่าคาถานะโมพุทธายะสามจบ แล้วก็ เวลาจะใช้ก็บอกกับต้นไม้ว่าจะใช้รักษาอะไร เช่น ขอยารักษาแผลหน่อยนะ อ่า แล้วน้ำยางก็จะไหลออกมามาก ส่วนอีกความเชื่อหนึ่งก็บอกว่าถ้าจะขุดหัวว่านมาใช้เนี่ย ก็ให้เสกด้วยคาถาสัพพาสีถึงพานามเห สามหรือเจ็ดจบ รดน้ำรอบต้นแล้วขุด ในขณะที่ขุดก็ให้เสกด้วยคาถาหนุมานะโสธาระ ซึ่งเป็นคาถาผูกอีกสามหรือเจ็ดจบ แล้วก็เก็บว่านมาใช้ และตอนที่นำมาใช้ก็ต้องเสกด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบก่อนทุกครั้งนะคะ เชื่อว่าจะมีอานุภาพ ฟันแทงไม่เข้า นี่คือความเชื่อ ในการปลูก ว่าน หนุมานนั่งแท่นนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งป้าออได้อ่านพบเจอแล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ อยู่ที่ความเชื่อของบุคคลนะคะ ค่ะ แต่ถึงยังไงนะคะ หนุมานนั่งแท่นป้าออก็ยังมีความสวยประจำตัวเขานะคะ ไม่ว่าจะใบหรือหัวที่โผล่มาที่มันเป็นโหนกโหนกนูนๆนะคะ เป็นไม้ประดับได้ดี ดอกก็สีสวย เม็ดก็สีสวยเราถือว่าเป็นไม้มงคลปลูกไว้ที่บ้านก็จะเกิดมงคล เป็นยาด้วยก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ป้าออก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามหรือกดแชร์ก็ได้นะคะค่ะป้าออก็ขอขอบคุณก็ให้เพื่อนๆได้ความรู้เกี่ยวกับว่านหนุมานนะคะหนุมานนั่งแท่นนะคะ ก็เป็นความเชื่อของคนไทยนะคะ ที่ตั้งชื่อ นะคะ ตั้งชื่อนี้มาเพื่อที่จะให้เป็นมงคล เพื่อที่จะใช้รักษาโรคนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าออก็ขอสวัสดี และก็ให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพพนานามัยที่แข็งแรงนะคะ happy happy รวยรวย